เมนูอร่อยๆวันนี้ค่ะ ก็มาจากผลไม้ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนูซอสมะม่วงค่ะ อืมเนื้อมะม่วงเข้าปากเลยอ่ะ หืมเหมือนกินมะม่วงแบบมันๆหอมๆนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆรับเทศกาลฤดูร้อนกันนะคะ เมนูอร่อยๆวันนี้ค่ะ ก็มาจากผลไม้ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ก็คือมะม่วงนะคะ พอดีว่าที่บ้านนะคะนี่ได้มะม่วงสุกมาเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูอร่อยๆกันเอาไว้ทานดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนูซอสมะม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสมะม่วงกันแล้วเราก็จะมาทำเป็นเมนูนมสดมะม่วงกันนะคะ ซึ่งวันนี้เน่จะทำเป็นเรียกว่าสำหรับเมนูขายเลยค่ะทำเป็นนมสดมะม่วงใส่ในขวดก็ได้ ให้ลูกค้าซื้อกลับบ้าน หรือเราจะทำเสิร์ฟที่ร้านก็ได้อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาตามดูกันก่อนค่ะ ค่ะสำหรับเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเน่จะขออนุญาตทำซอสมะม่วงก่อนนะคะ เน่ก็เตรียมมะม่วงมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเน่ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเน่มาหั่นมะม่วงกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะเน่ก็ใช้มะม่วงทั้งหมดค่ะ ที่สามลูกนะคะอ่าเนี่ยรวมลูกที่กำลังหั่นด้วยนี่ทั้งหมดเท่ากับสามลูกนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะเน่ก็เตรียมมะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมะม่วงทั้งหมดสามลูกเลยค่ะ เราก็มาเตรียมทำซอสมะม่วงกันก่อนนะคะสำหรับสูตรซอสมะม่วงค่ะ คือมะม่วงเนี่ยเขาหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสูตรที่เน่จะใช้เนี่ยจะมีแค่น้ำตาลทรายขาวปกติเลยอย่างเงี้ยนะคะ เอามาผสมเท่านั้นเองค่ะ เน่ใช้อัตราส่วนก็คือซอสมะม่วงสองส่วนต่อน้ำตาลทรายขาวหนึ่งส่วน นั่นหมายความว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวเน่จะทำซอสมะม่วงนะคะ โดยจะใช้มะม่วงสักประมาณสองร้อยกรัมค่ะ พอเน่ใช้มะม่วงสองร้อยกรัมเนี่ยเน่จะต้องใช้น้ำตาลทรายขาวที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวทำมะม่วงสามร้อยกรัมเลยดีกว่าค่ะ เปลี่ยนนะคะเน่ทำมะม่วงสามร้อยกรัมเลยค่ะ มะม่วงมีเยอะ อ่าสามร้อยกรัมเน่จะแบ่งมะม่วงเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นมะม่วงหั่นชิ้นเล็กอะค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ในเมนูด้วย อันนี้มะม่วงนะคะ ก็คือเราได้สามร้อยกรัมค่ะสามร้อยกรัมเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเน่จะมาชั่งน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเน่จะชั่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อ่า น้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม มะม่วงสามร้อยกรัมกับน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเราตวงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาน้ำตาลค่ะ มาเทใส่ในมะม่วงได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรา คนให้น้ำตาลกับมะม่วงเข้ากันหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งเตานะคะ สักไฟกลางค่ะ ตั้งให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นมะม่วงหอมมากๆเลยค่ะ คือถ้าเราอยากจะแบบบี้ๆเขาด้วยก็ได้นะคะ คือได้หมดนะคะ ให้เขาแบบเละๆนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้แบบว่ามีความแบบเป็นซอสมากขึ้นนะคะ หรือถ้าบ้านไหนมีตัวกดมันแบบนี้นะคะ ก็เอามากดบี้ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มะม่วงเขามีความแบบ คือมีความเป็นซอสขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เอากดแบบว่าพอให้เขามีความแบบเละๆนิดนึง แล้วก็คนจนแค่แบบว่าให้น้ำตาลละลายหมดนะคะ อ่า แล้วก็เราก็ปิดไฟได้ค่ะ เอาแค่แบบว่าน้ำตาลละลายหมด อ่า แค่นี้เองค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นซอสมะม่วงแล้วนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทำซอสมะม่วงทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่แค่นี้เลย ง่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาเย็นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ซอสเย็นได้เลย อ่า เดี๋ยวนี้รอให้ซอสเย็นก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เน่ก็ได้มาเป็นซอสมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้เขาเย็นค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะมาทำเมนูกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูวันนี้นะคะ เน่จะทำเป็นแบบใส่ขวดค่ะ ขวดอันนี้เนี่ยเป็นขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นแบบใส่ขวดกลับบ้านได้เลยค่ะ หรือว่าทำเป็นแบบใส่แก้วเผื่อลูกค้าทานที่ร้านนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์กับ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สามแบบ สามขนาดเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นนมมะม่วงนะคะนมมะม่วงแบบใส่ขวดก่อน สำหรับนมมะม่วงแบบใส่ขวดเนี่ยก็จะใช้นมสดรสจืดค่ะ ของเมจิธรรมดานี่แหละนะคะ เราก็มาจัดการเลยค่ะ เอาขวดมา แล้วเราก็ตักซอสมะม่วงของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เทลงในขวดก่อนได้เลยค่ะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราอ่ะอยากจะใส่ซอสมากซอสน้อยนะคะ ก็อยากได้หวานมากหวานน้อยก็เทได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเทไปประมาณสัก อันนี้ขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้เนี่ยเทมาประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ขวดค่ะ พอเราใส่ซอสมะม่วงลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวมะม่วงสุกของเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะ ใส่ตามลงไปด้วยเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้ใส่ลงไปด้วย ก็มากน้อยอยู่ที่เราเลยนะคะ เราชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปได้เลย มะม่วงสุก เราอยากจะใส่มากใส่น้อย มะม่วงเราจะถูกจะแพงนะคะ เอา เอากะเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เทนมสดรสจืดเนี่ยแหละค่ะ ตามลงไปเฉยๆอย่างนี้เลยค่ะ เหลือคอขวดไว้นิดนึงนะคะ เผื่อให้เขาเขย่าค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้ละมาเป็นนมสดมะม่วง เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายแบบนี้เลย อ่า เนี่ย ก็จะใส่ซอส ใส่มากใส่น้อย ใส่มะม่วงมากน้อย เอาที่เราชอบเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยมาแชร์วิธีการทำซอสมะม่วงให้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูนมสดมะม่วง แบบแก้ว สิบหก ออนซ์กันบ้างค่ะ นี่ก็ตักเลยนะคะ ซอสมะม่วงที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงมาเลย นี่ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อ่ะ นี่ใส่มาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่เนื้อมะม่วงนะคะ อ่ะ เนื้อมะม่วงก็ ตักเลยค่ะ ประมาณหนึ่งก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ อ่า น้ำแข็งมีความแบบว่าเหลือพื้นที่ที่ปากแก้วไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็เทนมสดเลยค่ะ เกือบเต็มนะคะ แล้วเราก็ท็อปหน้าด้วยมะม่วงของเราอีกนี่แหละค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหม ช่วงนี้ช่วงหน้ามะม่วงนะคะ หาเมนูมะม่วงเสิร์ฟลูกค้ากันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มะม่วงก็ไม่แพง อ่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูนมมะม่วงแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ซอสลงข้างล่างเลยค่ะ ก็มากน้อยเอาที่เราชอบเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม หวานหน่อยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอาตัวมะม่วงค่ะ ใส่ลงมา เผื่อร้านไหนนะคะ มีสวนมะม่วงอยู่ค่ะ ก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทนมลงไปเลยค่ะ เอาแบบเกือบเต็มแก้วพอนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณนมมันก็จะขึ้นอยู่ว่าเราใส่ซอสมะม่วงมากหรือน้อยนะ เพราะว่ามะม่วงแต่ละพันธุ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกค่ะ เปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราชอบเลยนะ เอาเป็นว่าเน่มาไกด์ให้ค่ะว่าเราทำนมมะม่วงง่ายๆแบบนี้แหละขายได้แล้ว เพิ่มมูลค่ากับผลไม้ที่เรามีอยู่ค่ะ โอเค เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหม นี่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ กับเมนูนมสดมะม่วงเย็นนะคะ มีแบบขวดพร้อมดื่มค่ะ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็แบบแก้วค่ะ สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่านมมะม่วงของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ชิมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก่อน ชิมซอสมะม่วงก่อน อืม ซอสมะม่วงนี่มีความแบบ เนื้อมะม่วงเข้าปากเลยอะ อร่อยอะ คือซอสมะม่วงนี่ต้องบอกว่า เออทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ หืม หวานกำลังดีค่ะ คืออันเนี้ยชิมซอสข้างล่างนะคะ นมมันก็ลงไปข้างล่างอยู่แล้วอะค่ะ อร่อยอะแล้วลองนึกภาพแบบลูกค้านะคะ เขาทานไปเขาก็มีความตักแบบมะม่วงสุกเนี้ยค่ะ อืมทานไปด้วย อืม อร่อย หวาน หอม น่ะ ได้นมมะม่วงแบบ มีความมะม่วงเข้าปากด้วยอะแล้วหวานกำลังดีนะคะ อยู่ที่เราเลือกพันธุ์มะม่วงด้วยนะอ่ะนมมะม่วงค่ะ จริงๆแล้วเวลาที่เราทานเนี่ย เราก็เขย่าเขย่าได้นะคะ เนี่ย เขย่าเขย่าเขย่า ให้ซอสกับนมเขาเข้ากัน นี่เห็นไหมคะ นี่ได้มาเป็นแบบนมมะม่วงเลย นี่นะคะ ชิมดีกว่า อืม หอมมะม่วงมากเลย หืม คือมะม่วง มะม่วง มะม่วงสุดๆ คือแบบเหมือนกินมะม่วงแบบมันๆหอมๆนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หวานแล้วมีความเนื้อมะม่วง อุ้ยดีมาก แล้วก็ทำง่ายมากๆ ไปลองทำกันดูค่ะ หน้ามะม่วงก็ใช้มะม่วงนี่แหละค่ะนะคะ มาทำเมนูต่างๆในร้านกันเลยค่ะ นี่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูซอสมะม่วง แล้วก็มาทำเป็นนมสดมะม่วงค่ะ ทำเป็นแบบใส่ขวดกลับบ้านนะคะ แล้วก็มาเป็นแบบดื่มที่ร้านนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วไปลองทำกันดู ถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูอร่อยๆยังไงนะคะ เทศกาลอะไรก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ